ให้เสียงภาษาไทยโดย เกรียนแดกสตูดิโอ
นี่ก็คือเรื่องราวของ Slender Man อันนี้ Slender Girl นะ โอ้เชี่ยตกใจหมดเลย มึงไม่ปี้กันเลยเหรอ พวกเขาสองคนมีความสุขมาก พวกเขาจับมือกันแล้วเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่ง โชคชะตาแปรผันให้เขาได้พลัดพรากจากกันเขานั่งกันกลางถนนทับส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ แล้วรถก็มา นี่ พระเอกเลยอ๋อเชี่ย แต่เคาะซ้ำกระหน่ำซัดต้นไม้ยังเสือกหักไปทับเมียมันอ้าเหี้ย ตายห่าเลย อะไรจะดวงสวยขนาดนี้น่าเศร้ายิ่งนะ I love you มึงฆ่าเมียกู เชี่ยเอ้ย โอ้เวน ไอ้เหี้ยมึงฆ่าเมียกู หนีเข้าป่าแป๊บ ควายจริงกู กูจะจับมึงไปทำเมีย เฮ้ย